ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดปทุมธานี และ ทุกๆจังหวัดทั่วประเทศ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2565 ก็ขอให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงอยู่จากปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปัทวะอันตรายอย่าให้มีบังเกิดขึ้น ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง และที่สำคัญ ในปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของ มนุษยชาติ ทุกวันนี้ ย่อมเปลี่ยนแปลงไปต่างๆ ผู้ปกครอง ในครอบครัว ควรจะช่วยกันดูแล ปกป้อง ลูกหลาน อย่าให้ เกินเลยจากขอบเขตของความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์นั้นมีอยู่ อย่างที่โบราณว่า เกิดเป็นคนอย่าทนเศร้า ถ้านั่งกอดเข่างอตายจะอายลิง อันนี้ก็หมายความว่า มนุษย์ชาวไทยทุกคน จงสำนึกเสมอว่าเราเกิดมาเพื่อ ประพฤติ ปฏิบัติ ตามหลักของคุณธรรมและศีลธรรมโดยที่ไม่ทำให้บ้านเมือง และประเทศชาติเดือดร้อน อย่างที่เป็นกันอยู่ในทุกวันนี้ เหมือนอย่างกับสุภาษิตโบราณที่ว่า เกิดเป็นคนไทย ใจต้องกตัญญูรู้คุณชาติ รู้ศาสนา รู้พระมหากษัตริย์ ทั้งสามชนิดนี้ เป็นหัวใจของเราทุกท่านทุกคน เราอยู่สุขสบายได้ในทุกวันนี้ ก็เพราะสามสถาบันนี้ คอยดูแลรักษา มาให้พวกเราลูกหลานญาติโยมทั้งหลาย ได้อยู่กันอย่างสุขสบายเพราะฉะนั้น อย่าทำลายประเทศชาติบ้านเมืองและสถาบัน เพื่อความผาสุกของชาวไทยสืบต่อไป ซึ่งมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ ที่มักจะหลงลืมทะนงตนไปในทำนองที่ว่าไม่รู้จักคำว่าเล็กอย่าแข่งใหญ่อย่าข่มล้มอย่าข้าม ตกต่ำอย่าซ้ำเติม ถ้ามนุษยชาติคนไทยชาวพุทธทั้งหลาย คิดสำนึกตรงนี้ได้ นั่นแหละจึงจะเป็นคนที่มีความถูกต้อง สมควรที่จะเป็นมนุษยชาติสืบต่อไป ขอเจริญพร